โอ้ เรียบร้อยพี่น้องผม ใส่สวยเลยครับ นี่ก็ได้ ใส่นี่ก็สวยนะครับ เอาละครับผม ความหมานกำลังมาพี่น้อง เอาละครับ เอาละครับ เอาละครับผม สวยอยู่ครับ พี่น้อง แต้มนี้คือเข้าท่าที่สุดแล้วครับผม
ที่บอกเห็นก็บ่ได้ น้ำกลับมา น้ำ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านนะครับ พามาหาอยากหากินคือเก่าครับผมพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ส่งไคแหน่ก็ซุมื้อนะครับเนาะ สดใสจักหน่อย บ่มีฟ้ามีฝนบ่ได้ครับ เพราะว่าดึกๆ มาก็บ่แน่นะครับเนาะ พามาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดเหยื่อแมงจิ้งหรีดนะครับเนาะ มาพร้อมทีมงานคือเก่าพี่น้อง ชุดเก่าชุดเดิม พุ้นนะครับ พอผู้ช่วยครับ ไอ้เสียงทิศครับผม อีสาน
ครับ พี่น้องครับ
อีสานเลาะทุ่งไอ้เสียงทิศนะครับเนาะ กับพ่อซอย
ครับ ใส่เบ็ดพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อจิ้งหรีด
<laughs>
แก้มือครับ แก้มือมื้อนี้
ห่างหายไปหลายมื้อครับ เพราะว่าไปแล้วมันบ่ได้นะครับเนาะ <laughs> ก็เลยบ่มีคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับผม มื้อนี้ว่าสิมาเลาะสายห้วยใกล้ๆ บ้านนี่แหละครับผม สิเป็นจั่งใดก็ติดตามรับชมกันครับเนาะ หมานบ่หมานก็ได้ ไปครับผม ได้เวลาปักเบ็ดเสียบเหยื่อนะครับเนาะ ในกล้องก็ยังชัดอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าข้างนอกนี่เริ่มจะมืดแล้วครับ <laughs> ในกล้องชัดเจนอยู่ ไปครับผม เหยื่อแมงเฮา ลองเบิ่งสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่า หาอยากหากินพี่น้องผม ว่าก็มีฮอยเขาเจ้าใส่อยู่ครับผม หม่องเก่า ฮอยเก่าเขาเจ้าใส่เมื่อคืนนี่พี่น้อง เบิ่งเฮาสิมีหม่องใส่บ่ เหลือแต่ป่องแต่ฮอยแล้วครับ นี่ก็ป่องเก่า เอา ลองเบิ่งครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ปักเบ็ดเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวสิย่างเลาะยามเบ็ดครับบัดนี้ มาลุ้นนำกันว่าจะเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ฟ้าก็เหลี่ยมยามๆ มาแล้วครับ โอ้ มันไกลๆ พุ้นเนาะ ฟ้าฝนจะมาก่อนนะครับเนาะ ไปครับ ลุ้นเบิ่งเบ็ดนำกัน โอ้ ดุกครับผม ดุก ปลาดุก ปลาดุก นี่ ดุกใหม่พี่น้องผม ดุกใหม่แต่โตบ่ใหญ่นะ <laughs> นี่ครับผม แต้มแรกพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานครับ ปลาดุกครับผม นี่แหละ นี่แหละ ติดตามหา ปลดยากนะพี่น้อง ใส่นี่ยังกำลังคมเลย ไปขั้นเปียกๆ เลยครับ ใส่กินไปใหม่ๆ นะครับเนาะ สดๆ ร้อนๆ บ่รู้ปลาอยู่บ่พี่น้อง โอ้ เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นขาวๆ อยู่นะครับเนาะ เดี๋ยว โอ้ ตายจ้อยพี่น้องผม ปลาค่อ ปลาช่อนนะครับ ตายเจ้ย ตัวพอดีสวยพอดีงามพี่น้องผม ตายจ้อย ฮะ เอา นี่ครับ พอดีต้มพอดีป่นพี่น้อง ใส่นี่ เอาครับ นี่หมวกกันพี่น้องผม ลูกปลาอยู่ปะ อย่าบอกเด้อว่าไปแล้ว โอ้ อยู่อยู่ครับ โอ้ ช่อน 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 โอ้ เกี่ยวหญ้าครับ เอ้า โอ้ย หลุดจ้อยพี่น้อง เกี่ยวหญ้าคักแน่ หลุดจ้อย ไปแล้ว ว่าจะพ้อแต่ละตัวเนาะ ใส่ไปหมด ไหนที่บ่อยู่ปลา ไปครับผม ลุ้นต่อไป ไม่รู้ว่าเห็นปลาดุกปะครับเนี่ย เดี๋ยวลองเอาเบ็ดเกาะเอานะครับเนาะ ปลาดุกมันแมบเปลี่ยนอยู่หั่นครับ โอ้ บ่ถืกพี่น้องผม ไปพุ่นแล้วครับ พุ่นแล้ว <laughs> ดวงเบ็ดบ่มีเหยื่อพี่น้อง เบ็ดเปล่าเนาะ เอา เดี๋ยวเสียบเบ็ดไปครับ นี่แล้ว นี่แล้ว ได้ปลา อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ อยู่ อยู่ครับผม โอ้ ต้องคืออยู่พี่น้อง เอา อยู่ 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 เอาแล้วครับผม สวยอยู่ครับ พี่น้อง แต้มนี้คือเข้าท่าที่สุดแล้วครับผม <laughs> ไปย่างมานะครับเนาะ เก็บก่อนครับ เข้าถุงก่อน เพื่อความปลอดภัยพี่น้อง เรื่องปลดจั่งว่ากัน เรียบร้อยครับ เอาบัดนี้ ความหมานมาแล้วพี่น้องผม ความหมานกำลังมาครับ ลุ้นกันต่อไปพี่น้อง <laughs> เดี๋ยว อันนี้ก็น่าจะได้เวลาพอประมาณนะครับเนาะ ยามกลับไปน่าจะเฮ็ดแนวอยากแนวกินข้าวครับผมบัดนี้ เด็กหลายกระเพาะจะถามหานะครับเนาะ พี่น้อง หลังนี้ก็หมูไปเลยครับผม น้ำขุ่นเอเล่เลย เดี๋ยว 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 ตั้งกล้องสวยๆ กันครับ <laughs> กำลังมาพี่น้อง ความหมานกำลังมา เอาละครับผม ลุ้นกันว่าสิมีไซบ่ครับหลังนี้ โอ้ ยุ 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 โอ้ เกี่ยวคักครับ หาปลาก่อนพี่น้อง หาตัวปลาก่อน โอ้ อยู่ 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 โอ้ เรียบร้อยพี่น้องผม ใส่สวยเลยครับ นี่ก็ได้ ใส่นี่ก็สวยนะครับ เอาละครับผม ความหมานกำลังมาพี่น้อง เอาละครับ เอาละครับ มันละพี่น้องบัดนี้ ความหมานกำลังมาแล้วครับ โอ้ บวดเบ็ดผิดลาย จับปลาผิดลายพี่น้อง เอาครับ สองแต้มแล้วพี่น้อง สองแต้ม สามแต้มแล้วนะครับเนาะ สี่แต้มปลาดุกครับ เอาพี่น้องผม ดูกันหลังต่อไปครับ โอ้ หลังนี้ก็หมูบๆ พี่น้อง บ่รู้อยู่บ่ครับเนาะ ก็บ่เห็นปลาพี่น้องผม หัวปลายเบ็ดมันเปียกๆอยู่เลย โอ้เห็นปลาแล้ว โอ้ยไปแล้วพี่น้องผม มันมีปลาเลยครับ ฟ้าเอาไปนั่งหลังพี่น้อง โดยเบ็ดอีกประมาณ6-7หลังนะครับเนาะ ลุ้นน้ำกันครับทีมงานมาหอดแล้วพี่น้องผมหอดที่หลังหมู
ถ้าเอาแตะปลาเนาะ เวลารุ่นงู
<laughs> เบิ่งครับโอ้ถุงเขียวเรียงไรใส่แล้วพี่น้อง โอ้ คนเห็นดุกกว่าพี่น้องคนนะ ลูกหนึ่งกับเข็ง กับ อันนี้ เกิดยังบ่ได้มีผลงานพี่น้องผมเอาแต่ยางกลับนะครับเนาะเอาครับเดี๋ยวอยากต้องกินข้าวแล้วก็ไปเบิ้งยักเที่ยวพี่น้องผม จังว่ากันไหมเนาะ คนน้อย2โต
โอ้
ครับผม ได้เวลาเฮ็ดน้ำอยากแล้วกินข้าวครับผม
ป่านะพี่น้อง
ต้มปลาสุกแล้ว
น้ำแดงอุ้งตุ้งเลยพุ่น
โอ้ยพี่น้องผม
ป่านออมเนาะ
พุ่น
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
สูตรพันธยาหารนะ
นี่แหละครับ เมนู ประจำ
เมนูหลักเมนูหลัก
เมนูประจำคลิปนะครับเด้อ <laughs> ไม่ยำใดว่าพลาดครับผม
ต้มปลากับตำบักหุ่ง
แล้วก็ มีอีกเมนูหนึ่งคือตำบักหุ่งครับ บ่แม่นตำนะครับก็ซั่วๆเอานะครับเนาะ <laughs> ยำบักหุ่งแล้วก็ ตำบักพริกส่งกันเอาครับผม เอาครับเดี๋ยวจังหน่อยมากินข้าวนำกันนะครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้องผม เมนูมื้อนี้ครับนี่แหละครับผม ต้มปลาก็ตำบักหุ่งพี่น้องจำให้ปูก่อนนะครับเนาะ
จำให้ปูแล้วพอพี่น้อง ปูเพิ่นมักหัวครับ ยกหัวให้ปูนี่
นี่แนวแก่ข้าวเล็กหน่อยก็ลองข้อนะครับเนาะ
คือสิดีดิ
คือดี
เออปูยาไอ้กินนุ่มนุ่มร้านได้
ครับผม
ใส่เบ็ดใส่ขวา
กินข้าวนำกันครับ
เอาบ่แม่นนั่งอยากกินข้าวค่อยๆ
<laughs> มันตรงหูถือหูบ่ดีวะ
อยากกินข้าวค่อยๆบ่นี่คือเป็นจังซี่เถียงหน้าโอ้
ใส่เบ็ดใส่ขวา มาทงมาทาก็ขอน้ำปูน้ำยาน่ะพ่อพี่น้องเอ้ย
ครับผม นี่แหละ ขออยากขอกินครับผม
เอาอย่าง ไม่ยังอีกครับ
ปุ่นแก้วอยู่หน้ารถพุ่นน่ะ
เอาอยู่บ่แก้วแก้วเข้ามาอีกแล้ว
บ่อยู่หน้ารถพุ่นแหมเฮาคือกันยากไว้น่ะบ่เอาละมีตำบักหุ่งอยู่
โอ้ผมมีแต่ผักเนาะ มีผักในการในผักเกษตรไหมผักเกษตรอยู่นี่แห้งเบิดนี่
นี่ดีแก้วก็ดี ครับผมพี่น้อง ไปเลาะเบิงเบ็ดอีกเที่ยวนะครับเนาะก่อนมาพักผ่อน เว้นเสาร์รุ่นอีกเที่ยวนึงครับ เบิดคืนเลยครับมื้อนี้สิเป็นจังใดก็ลองเบิ่งนะครับเนาะว่าสิมีผลงานส่ำใด ได้บ่ได้ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เพราะว่าหาอยากหากินนะครับเนาะมือหมานมือบ่ครับผม เดือนก็หงายพุ่นน่ะ เดือนแจ้งนะครับเนาะมื้อนี้
จังได๋ดอกพี่น้องเอ้ย จังซั่นแล้ว
ฮะ
ฮอดลูกพี่จงไว้ให้เราตัว
คิดฮอดเซียนครับผม เซียนใหญ่บ่ได้มานำมื้อนี้ ไปคนละหมายนะครับเนาะ
นัดกัน
แยกย้ายกันไป แต่ว่าเพิ่นว่าสิมาเล่นนำ แต่ว่าบ่มาครับผม <laughs> ลูกน้องคิดฮอดเลย <laughs> นะครับผม ไปลุ้นเบิ่งเบ็ดนำกันจักเที่ยวครับผม ไปครับผมพี่น้อง เช้าแล้วครับ <laughs> เมื่อคืนนี้เที่ยวสุดท้ายนะครับ กินข้าวแลงแล้วบ่มีผลงานเลยพี่น้อง บ่ได้ฮอด บ่ได้จักช็อตเลยนะครับเนาะ มาลุ้นนำตอนเช้าครับ สิเป็นจั่งใดบัดนี้ จั่งว่ากันเนาะ หมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ไผก็ว่าไผล่ะครับ ไปครับผม ไปลุ้นเบิ่งรอบเช้าสิเป็นจั่งใดครับผม ดึงเกี่ยวเกาะหญ้าอยู่พี่น้อง บ่รู้ว่ามีโตบ่ครับ โอ้โห ช่อนปอกพี่น้องผม อันนี้ เอาละครับ แต้มแรกรอบเช้าพี่น้อง <laughs> สู้เบ็ดจนที่สุดเบ็ดแล้วนะครับ แต้มแรกแหกหมานรอบเช้านะครับเนาะ นะครับ ครับ ขึ้นมา ขึ้นมา อ้าว เรียบร้อยครับ แต่ว่าเบ็ดหลังหนึ่ง ผมสงสัยอยู่นะครับเนาะ สงสัยว่าเบ็ดจะถอนครับ อีกหลังหนึ่งอยู่พุ้น เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันครับผม ช่อนลายพรางครับผม เบิ่งผลงานพี่น้อง โอ้ เพิ่นซ่อนโล่อยู่ตัวนี้ ส่งคือเดี๋ยวว่าถุงเขียวถุงนี้ไหม อันนี้ซ้ำเก่าแต่เมื่อคืน <laughs> ปลาสามตัว
ฟาร์มตั้งฟาร์มขึ้นอย่างดีพุ่นล่ะ นรินทร์ฟาร์ม ป้ายจังซี่มันต้องแต่เก่ามันเสียภาษี
บ่เคยหว่านจักเทื่อดอก เบิ่งดู มันสิได้กินได้อยากมาแต่ไส นั่งฟังอยู่
คำว่าฟาร์มนี่มันเป็น บ่แม่นน้อยๆ เนาะ
ก็ผมมันคอกงัวซื่อๆ
คันเฮาเลี้ยงธรรมดามันก็เป็นว่าคอกดู อันนั้นเราเป็นเขียนขึ้นป้ายนรินทร์ฟาร์ม แต่ว่างัวเป็นสูงงามเด้ งัวพันธุ์
ตัวละ 170,000 180,000